ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะวันนี้ ตี 5กว่าแล้วค่ะตี 5เกือบ6 โมงเช้าแล้วนะคะ เรามาดูนะคะวันนี้ควานเราก็ตื่นทำความสะอาดแล้วนะคะ พลายสอนวันนี้ทำงานคนเดียว เพราะวันนี้มีภารกิจจะไป แห่งานนะคะ ตื่นเก็บขี้ช้าง เกือบทุกเชือกจะเสร็จแล้วนะคะ นู่นเดี๋ยวดูค่ะคุณตา สงสัยเมื่อคืนหนีเที่ยวนะคะ ยังไม่ตื่นนะคะยังไม่ตื่น โอ้นอนสบายค่ะ มีที่นอนหมอนเกยอย่างดี ส่วนเด็กๆฝั่งนู้น ตื่นทุกเชือกแล้วนะคะหนุนทั้งวาวา ทั้งน้ำอ้อย พี่ขวัญพี่แซมก็ตื่นหมดแล้ว ยังเหลือแต่คุณตาธงนะคะ หลับสบาย ไม่สนใจเด็กๆนะคะ จะ6 โมงเช้าแล้วนะคะตอนนี้ ดูค่ะ ที่นอนของคุณตาคือถ้าช้างชรานะคะนี่ ต้องมีเนิน มีที่นอนแบบนี้นะคะไว้พิงนะคะเพราะเวลาเขาลุกเขาจะได้ช่วย แรงดีดตัวขึ้นนะคะถ้าไม่มีนี่ถ้าหัวต่ำนี่ช้างก็จะลุกยากนะคะ เรามารอดูนะคะว่าคุณตา จะตื่นตอนไหน ถ่ายคลิปไว้ให้ชมบรรยากาศนะคะยามเช้านะคะวันนี้ ฝนตกรินๆด้วยนะคะตอนนี้นี่ ควานเราทำความสะอาดแล้ววันนี้ไม่รอลูกน้องนะวันนี้ ทำก่อนลูกน้อง เพราะว่ามีหน้าที่ต้อง ไป วันนี้เป็นพลขับค่ะพลขับให้คุณปู่ วันนี้แซมซั่นขวัญเมืองไม่มีงานนะคะ เราเลยจะเก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าไว้ให้ชมค่ะ เริ่มถ่ายปุ๊บก็ฝนรินมาอีกแล้วนะคะตอนนี้ ฝนรินริน ถ้าคนนี่ก็คือนอนสบายนะคะยังไม่อยากตื่น ต้องรอดูช้างนะคะว่าฝนรินอย่างนี้คุณตาจะตื่นเร็วหรือเปล่า ไม่สนใจค่ะ เดี๋ยวเราแอบไปส่องทางนู้นดีกว่านะคะ หลับสบายค่ะหลับสบาย อ๋อขยับตัวแล้วขยับตัวแล้ว ขยับตัวแล้วนะคะเมื่อกี้อ๋อตื่นแล้วโอ้อุตส่าห์ว่าเงียบสุดๆแล้วนะคะนี่ ตื่นต่อไหม อุ๊บ โอ้ยืดตัวเอา อ๋อ ตื่นแล้วนะคะตอนนี้6 โมงเช้าพอดี เพราะว่าคุณตานี่ตื่นสายแบบนี้บ่อยนะคะ บ่อยมาก ส่วนเด็กๆนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ คุณตาเนี่ยจะนอนเร็วกว่าเพื่อน แล้วก็มาตื่นสายค่ะอาจจะมานอนช่วงเช้า ช่วงหัวค่ำก็นอนไปแล้วรอบหนึ่งช่วงเช้านี่ก็จะนอนอีกรอบเพราะว่าช้างนี่เขาจะไม่ได้หลับยาวนะคะ ไม่ใช่ว่า หลับแล้วจะยาวช้างเลยยาวเช้าเลยไม่ใช่นะคะ เขาจะนอนเป็นช่วงนะคะ บางเชือกอาจจะนอนเร็วก็ 3-4 ทุ่มเขาจะวางตัวนอนแล้วนอนสัก ชั่วโมง ก็จะลุกมากินต่อนะคะกินต่อสักพักพอช่วงเช้า บางเชือกก็จะนอนต่อ ยังสลึมสลืออยู่ค่ะเพิ่งตื่น โอ้ ตื่นมาก็คันตัวค่ะคันตัว เราไปถามควานค่ะวันนี้ตื่นทำความสะอาดแต่เช้า มีภารกิจจะไปทางไหน อ้าวผู้จัดการไปก่อนเราแล้วครับ อ๋อ วันนี้ตื่นทำงานแต่เช้าจะไปทางไหนคะวันนี้
โอ้นี่จะไป ช่วยขับรถครับวันนี้
เราไปช่วยขับรถ
แล้วขับนะครับ
พลขับ ช้างละขับด้วยไหม
ไม่แน่นะครับไม่แน่
บางทีก็ขับทั้งรถขับทั้งช้างนะคะวันนี้ไปเป็นพลขับให้คุณปูนะคะ
จัดลายด้วยนะครับ
พอพลายหนุ่มเสกโอ้มีจัดลายด้วย แต่คลิปนี้อาจจะออกที่หลังนะคะเราจะถ่ายให้ชม
ธรรมดาคุณตาเป็นคนตื่นแต่เช้านะครับ
เพราะว่า
เมื่อคืนนี้ไปเที่ยวแน่นอนเลย
เมื่อคืนหนีไปเที่ยวไหมคุณตาเขานอนแบบนี้แหละวันไหนหนีไปเที่ยวก็จะตื่นสายใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ เอา
คุณตาตื่นสายบ่อยค่ะ
เอาส่งครับ
พี่แซมวันนี้พี่แซมไม่มีงานนะคะ ดูงายาวมากเลย นี่เป็น พี่ขวานบรรยากาศยามเช้าค่ะฝนรินๆแต่เช้าเลย
ถ้าจะไปไหนก็ต้องทำความสะอาดไว้ก่อนนะครับ
ก่อนที่ควานจะไปไหนคือทำความสะอาดไว้ ไว้ให้ลูกน้อง
เพื่อแบ่งเบาภาระของควานนะครับ
เพราะว่าจะได้แบ่งเบาภาระสองควาน สองควานมาถึงเขาจะว่าเอ๊ะทำไมช้างวันนี้ไม่มี ขี้เลยเนาะเขาจะว่าอย่างนี้แหละเนาะ ไม่ใช่ว่าเรามีภาระแล้วเราจะตื่นไปเลยไม่ใช่นะคะ ควานเราต้องลุกขึ้นมาทำความสะอาดเรา ดูครับน้ำมันไหลเยิ้มแล้วโอ้โหขนาดบรรยากาศเย็นนะคะนี่
น้ำมันหมูนะครับ
โอ้น้ำมันหมู อะไร อะไรอย่างอื่นก็เยอะ
น้ำครับน้ำ
น้ำโอ้ดูอะท้องโอ้โห โอ้ธันวาเชียวงา ยิ้มหวานครับ คุณตาตื่นมาแล้วมีอาการยังไงบ้าง
ธันวาก็ใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้หาถุงมือไม่เจอนะครับ
ยังเคลิ้มอยู่นะคุณตา
ก็ถุงมือหมดแล้วนะครับ
ดู โอ้โหดูพักมือนะคะอย่างเท่เลยโอ้ โหเจ้าถูภู
ปีนี้รู้สึกว่าสมบูรณ์ครับปีนี้นะครับ
ปีนี้สมบูรณ์นะคะแล้วก็ได้อาบน้ำถูตัวบ่อย เนื้อตัวสะอาดสะอ้านนะคะดูอะ งาปีนี้ก็จอดชนกันแล้ว ยังหนุ่มนะคะดู ท่าวางโอ้โห ใส่ยังเพลียนอนอยู่นะคะตอนนี้ <laughs> ดูท่าวางงวงของเขา โอ้ นอนไม่อิ่มไม่รู้จะลุกขึ้นมาทำไมนะคุณตาดู โอ้โหใครจะว่าเป็นช้างชรานะดูข้างหน้าเนี่ยนะ ดูสมบูรณ์มาก กินดีนอนดี ขี้ก็ละเอียดนะคะอยู่ได้ยืนยาวมากค่ะคุณตา เพราะว่า ถ้าช้างอายุราวๆคุณตาเนี่ยขี้จะไม่ละเอียดแล้วนะคะเพราะว่า บางเชือกเนาะฟันหลุด ก็จะเคี้ยวอาหารไม่ได้ละเอียด แต่คุณตานี่ฟันคือยังอยู่ครบนะคะ ขี้นี่ละเอียดกว่าหนุ่มๆอีกนะคะ โอ้ งวงดูยังงวงยังวางงวงบนงาอยู่นะคะดู เจ้าธันวาสิ เดินอะไรไม่รู้ค่ะยองแงงงองแงงเลย โอ้ยนี่ ดีนะคะที่ช้างเรามีที่พักโรงช้างทุกเชือกนะคะ ช้างเชือกไหนที่ไม่มีโรงช่วงนี้นะคะ เป็นการยากกับการ เก็บขยะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวทั้งช้างเหยียบเละ ทั้งฝน เราเคยนะคะเราเคยอยู่ เมื่อตอนเรามาอยู่โครงการใหม่ๆเราไม่มีร่มแบบนี้นะคะ เช้ามานี่โอ้เก็บขยะยากมาก ทั้งแฉะทั้งชื้น ช้างก็ไม่มีที่นอน ทุกวันนี้คือมาอยู่ โครงการได้หลายปีแล้วก็เราทยอย ทำขึ้นปีละโรงนะคะ ช้างทุกเชือกก็จะได้อยู่ครบ เพราะว่าเชือกดึงได้อยู่อีกเชือกไม่ได้อยู่ร่มก็สงสารนะคะ เหลือของพ่อใหญ่แล้วค่ะเพราะว่าเชือกสุดท้าย เพิ่งนอนตื่น โอ้ยฝนลินนะคะฝนลิน นะคะยังไงก็ ฝากติดตามในช่องด้วยนะคะช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ